โอ้โอวันนี้มีทีมสะดุดนะครับผมก็คือทางด้านของสเปอร์นะครับผมสเปอร์ไปเจอกับฟอเรสต์ในบ้านของฟอเรสต์นะฮะโดนกดไป 3-0 นะครับผม ก็ทำให้ตอนนี้สเปอร์คะแนนก็คือหยุดชะงักนะฮะอยู่อันดับที่ 11 มี 22 คะแนนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีก 3 คู่ที่เหลือนะฮะสำหรับรอบค่ำๆนะฮะก็จะมีพาเลซนะฮะโดนแมนซีคาบ้าน 3-0 นะครับฟอเรสต์ชนะสเปอร์ 3-0 นะครับเวสต์แฮมแพ้ให้กับวิลล่า2-3 นะครับแล้วก็ซันเดอร์แลนด์นะฮะชนะนิวคาสเซิล 1-0 นะครับอันนี้ก็อีกแล้วนะฮะผิดพลาดอีกแล้วสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับทีนี้มาอัปเดตตารางคะแนนกันหน่อยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะคืออันดับ1นะฮะอาร์เซนอล36 คะแนนอันดับ2แมนซิ34 คะแนนอันดับ3แอสตันวิลล่า33 คะแนนอันดับ4เชลซี28 คะแนนอันดับ5คริสตัลพาเลซ26 คะแนนอันดับ6ลิเวอร์พูล26 คะแนนอันดับ7ซันเดอร์แลนด์26 คะแนนอันดับ8แมนยูนะฮะตอนนี้มีอยู่25 คะแนนรอแข่งเป็นคู่สุดท้ายในวันพรุ่งนี้ตี 3นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับ24 คะแนนฮะอันดับ9อันดับ10ไบรตัน23 คะแนนนะครับอันนี้เราอัปเดตตารางคะแนน10 อันดับพอนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเจอกับบอร์นมัธตอนนี้บอร์นมัธเนี่ยอยู่อันดับที่14นะฮะมี20 คะแนนเท่านั้นนะครับก็คะแนนตามหลังเราอยู่5แต้มนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้จะมีอีกหนึ่งคู่นะฮะคู่ 5 ทุ่มครึ่งนะก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดอันนี้ก็เป็นคู่รองสุดท้ายนะครับแล้วก็เราไปปิดท้ายในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่านะครับผมสำคัญมากๆสำหรับนัดนี้นะฮะไม่งั้นเราก็จะอยู่อันดับนี้แหละนะฮะอยู่กันไปยาวๆนะครับ อันดับ8อันดับอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะสวัสดีครับ